และที่ฉันอยากจะขอ บอกกับพี่น้องว่าพรรคเราเนี่ยนะคะพี่น้องก็เห็นว่าไม่มีสสใช่ไหมแต่ทำงานเก่งมากค่ะนะคะเห็นเราจากโซเชียลไหมคะเห็นเราจากข่าวไหมเห็นคุณหมอวรงค์นะคะเห็นพรรคไทยภักดีเห็นในร่วมนะคะที่ทำงานผ่านสื่อนะมีการเรียกร้องผลประโยชน์ให้กับประชาชนแล้วก็ปกป้องผลประโยชน์ของชาตินะคะยกตัวอย่างเช่น MOU 44 คัดค้านคาสิโนนะคะนักโทษชั้น 14เนี่ยตอนนี้เขาไปอยู่ในคุกแล้วเห็นไหมคะแล้วก็มีเรื่องพวกชายแดนเขมรเรื่องต่างด้าวเรื่องอะไรอีกหลายๆเรื่องนะคะที่คุณหมอวรงค์พรรคไทยภักดีแล้วก็ผู้ร่วมอุดมการณ์เนี่ยได้ต่อสู้นะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จเกือบทุกเรื่องเราทำงานนะคะรักษาผลประโยชน์ของชาติและประชาชนมากกว่าสสในสภาอีกค่ะแล้วพรรคไทยภักดีก็อาสาเป็นฝ่ายค้านแห่งชาติเราไม่ได้ด่านะบางคนเห็นคุณหมอลงเห็นคุณหมอดุนะพวกเราดุโอ้ยดีแต่ด่าเขาไม่ใช่ด่านะคะนั่นคือการวิพากษ์วิจารณ์เราวิพากษ์วิจารณ์เพื่อรักษาผลประโยชน์ให้กับชาติและประชาชนนะคะและเราก็ทำหน้าที่ได้ดีกว่าฝ่ายค้านในสภาอีกค่ะพี่น้องเห็นไหมคะฝ่ายค้านทำอะไรบ้างคะทุกวันนี้ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมคะค้านเลือกค้านตามประโยชน์ส่วนตนนะคะไม่ได้ค้านเพื่อประชาชนแต่ค้านเพื่อประโยชน์ส่วนตนนะคะที่พรรคเราเป็นอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะพรรคเราไม่ได้มีนายทุนใหญ่เป็นเจ้าของพรรคเรามีประชาชนนี่แหละค่ะเป็นเจ้าของมีประชาชนเป็นเจ้าของทำไมดิฉันถึงพูดอย่างนั้นเพราะมันเป็นความจริงประชาชนที่มาสนับสนุนพรรคเราและช่วยเหลือพรรคเราเนี่ยนะคะเป็นประชาชนผู้รักชาติรักสถาบันรักความถูกต้องแล้วก็ไม่ยอมจำนนนะคะกับระบบนิติรัฐนะคะกับระบบบริหารที่บิดเบี้ยวมายืนอยู่ข้างพรรคไทยภักดี มายืนอยู่ข้างคุณหมอวรงค์นะคะมายืนอยู่ข้างความถูกต้องนะจะเห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยเห็นไหมคะเงินอุดหนุนภาษีจากประชาชนของเราเนี่ยเราเป็นพรรคเล็กๆแต่เราได้อันดับ5นะคะได้เงินอุดหนุนภาษีเป็นอันดับ5ของพรรคการเมืองที่ได้รับเงินอุดหนุนภาษีมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าประชาชนนั้นคือเจ้าของพรรคเราจริงๆนะคะดิฉันเนี่ยนะคะเป็นหัวหน้าพรรคไทยภักดีก็จริงแต่เป็นผู้รับใช้ประชาชนนั่นแสดงว่าพรรคเรานะคะเจ้าของตัวจริงก็คือประชาชนชาวไทยที่อยู่ทุกซอกทุกมุมในแผ่นดินไทยค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ